สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
จับตาลิซ่าอาจเซ็นสัญญาค่ายระดับโลกหลังผู้บริหาร Follow ไอ จี ยังคงเป็นที่ติดตามและจับตามองอย่างต่อเนื่อง กับประเด็นสัญญาของไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK กับ yg Entertainment ที่แว่วๆมาว่าหมดลงไปแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงเธอและเพื่อนๆวง BLACKPINK จะต่อสัญญากันต่อกับต้นสังกัดเดิมหรือไม่ ข่าวลือล่าสุดเปิดเผยว่ามีโอกาสที่ลิซ่า BLACKPINK จะเซ็นสัญญาครั้งใหม่กับค่าย Columbia Records หลังชาวเน็ตตาดีพบว่า Jenifer Mallory ซี อี โอ ของ Columbia Records ได้ติดตามลิซ่าใน ไอ จี รวมไปถึงชิกาอิเฟดิโอราผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลของ Columbia Records ก็กดติดตามลิซ่าเช่นกัน ซึ่งเป็นเพียงสมาชิก BLACKPINK คนเดียวที่ติดตามใน ไอ จี ชิกาจะติดตามนักร้องจาก Columbia Records เท่านั้น ยกเว้น Billie Eilish อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากฝ่ายไหนทั้งสิ้นว่าจริงหรือไม่ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม
ขอบคุณครับ